รีวิวแต่งหน้าไปเที่ยวนะคะ ด้วยรองพื้น บี ดี แอล แต่งหน้าแค่ ห้า นาทีนะคะ ก็สามารถออกไปจากบ้านได้แบบสวยๆเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ซินก็จะเอาเป็นตัวปรับสีผิวนะคะ ที่เป็นเบสสีเขียวนะคะ เพื่อทาก่อนทำให้หน้าเราเนี่ย bright สว่าง เวลาทาสีเขียวนะคะ หน้าเราจะขาวขึ้นสำหรับคนที่เป็นสิวบ่อยๆนะคะ ก็สามารถเอากลบรอยสิวรอยแดงได้ค่ะ ก็ทาให้เนียนๆเลยนะคะ ซินก็จะใช้นิ้วนะคะ เกี่ยไปเลย เพราะว่าการใช้นิ้วเนี่ยมันไม่ค่อยกินรองพื้น ซินถนัดแบบนี้ด้วยนะคะ ใครถนัดแบบไหนนะคะ ก็สามารถทำแบบที่ตัวเองถนัดได้เลย หลังจากนั้นนะคะ ซินก็จะใช้รองพื้นนะคะ เฉดที่ขาวกว่าผิวเรานะคะ แต่ติดเหลืองนิดๆนะคะ ไม่ต้องติดเหลืองเยอะนะคะทุกคน แล้วก็ใช้พับเนี่ยเกลี่ยให้เงาเลย รองพื้นอันนี้นะคะ ได้ feel แบบปกปิดดีนะคะ แต่ยังมีความเงามากๆนะคะ แล้วก็สวยผิวสวยมากค่ะ ถ้าเกิดโดนแสงนะคะ หรือว่าเหงื่อออกเนี่ยผิวจะ glow สวยมากๆเลยค่ะ ซินเป็นคนผิวมันนะคะ แต่ถ้าใครผิวแห้งเนี่ยไม่ต้องทาแป้งเซ็ตก็ได้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะทาไฮไลท์ให้ทั่วนะคะ ตามจุดที่ต้องทาก็คือสันจมูกนะคะ ปลายตานะคะ แล้วก็ตรงจมูกนะคะ ตรงคาง แล้วก็ตรงโหนกแก้มนิดๆ แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยดูพุ่ง แล้วก็ดูมีมิติขึ้นนะคะ ตรงใต้ตานิดนึงค่ะ เพื่อความเด็กนะคะ โอเค ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แต่งตามดู หลังจากนั้นซินก็จะปัดแก้มด้วย blush on แบบน้ำนะคะ ตัวนี้เป็นของ Mistine สีออกชมพู เสร็จแล้วก็เกลี่ยๆไปนะคะ ให้หน้าดูแดงๆ หลังจากนั้นซินก็จะใช้แป้งของ Canmake นะคะ เป็นการเซตเมคอัพอีกทีหนึ่งให้ผิวแห้งนะคะ เพราะว่าซินเป็นคนผิวมันแบบสุดๆ เราก็เซตรองพื้นไปตามสภาพผิวของเรานะคะ ใครมีผิวแห้งเนี่ยขั้นตอนนี้ก็ข้ามไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็จะทาลิปมันนะคะ ให้ปากชุ่มชื้นนิดนึงค่ะ ก่อนที่เราจะทาลิปจริงๆ แล้วซินก็จะใช้เป็น อายแชโดว์นะคะ ใช้แค่สีเดียวอ่อนๆ เป็นสีออกพีชนะคะ ใกล้เคียงกับสีแก้มนิดนึง มันจะได้ดูแบบกลมกลืนกันไปนะคะ แล้วก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ ด้วยที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะของ Oppo ก็จะเขียนไปบางๆตามรูปคิ้วของตัวเองนะคะ เพราะว่าซินเป็นคนคิ้วตรง แล้วก็ไฮไลท์ดั้งให้ดั้งพุ่งๆ แล้วก็มีการปัดเฉดให้หน้าเราดูเรียวเล็กนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วซินก็จะเอาตัว วี ดี แอล ที่ทาแก้มมาทาตาบางๆนะคะ เพราะว่าสีตัวนี้มันสวยมาก ละมุนสีชมพูเอ่อพีช ใช้ลิปของ Time for Lia ทารอบๆขอบปากนะคะ ทาทั่วปากเลย แบบนี้นะคะจะได้สีแบบสวยไม่ตกล่องค่ะ แล้วก็ใช้ลิปของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ทาข้างในนะคะ เพราะว่าสีนี้เนี่ยจะเป็นสีแดงออกเลือดหมูนิดนึง จะทำให้มีมิติมากขึ้นค่ะ สวยขึ้นแล้วไหมคะ นี่ซินแต่งหน้า ห้า นาทีนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลย ใช้รองพื้น บี ดี แอล สอง ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูใหม่ค่ะเพื่อนๆ สวยมาก